กันที่ข่าวแรกในวันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเยือนศรีลังกาอย่างเป็นทางการในวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นแขกเกียรติยศในโอกาสวันเอกราชศรีลังกาตามความเชิญของประธานาธิบดีศรีลังกาครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีกำหนดนะครับเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ตามความเชิญของนายรานินวิกรมสิงเหประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาเป็นแขกกิตติยศครับในโอกาสวันเอกราชสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ เจ็ดสิบหก นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการสำคัญในการพบปะหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีศรีลังกาการประชุมหารือกับผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของศรีลังกากล่าวปาฐกถาในงานสัมมนาภายใต้หัวข้อสำรวจช่องทางการตลาดและเปิดประตูการค้าลงทุนสู่ศรีลังกาและร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังการ่วมพิธีเฉลิมฉลองวันประกาศเอกราชสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ เจ็ดสิบหก ในฐานะแขกเกียรติยศครับ
ทั้งนี้ประเทศไทยของเรานะคะและศรีลังกาค่ะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมายาวนานบนพื้นฐานความสำคัญทางพระพุทธศาสนาการเยือนศรีลังกาในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นโดยทั้งสองฝ่ายค่ะจะลงนามในความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังการ่วมกันถือว่าเป็นการตกลงการค้าเสรีฉบับที่ สิบห้า ของประเทศไทยและเป็นการตกลงการค้าเสรีฉบับแรกที่ลงนามในรัฐบาลนี้ค่ะ